สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ป้านางพามาเบิ่งผู้ใดเฮ็ดหยังอยู่หม่องกกบักขามค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว ตามมาติดๆ ตามมาติดๆ นะโด้นะ โด้ โด้มาเบิ่ง โด้มาเบิ่งกบ ยังแต่เว้าบ่ได้ ฮู้ความเบิด ยังแต่เว้าบ่ได้ ฮู้ความทุกอย่าง ยังแต่เว้าบ่ได้ คือคน เสียบไฟบ่อาบัง หื
เดี๋ยวปรับขึ้นก่อนนี่ เขาต้องหัวปรับขึ้นหัว
บ่าวโทน กำลังเฮ็ดหยังโด้วะ เบิ่งบ่าวโทนกำลังเอาก้านบัวเห็นไหม บัวค่อยๆ หายไป แทบสิบ่ยังแล้วค่ะ มันกัด กัดบัว กัดก้านบัว ลำบัวนะคะ หอยนะคะ อันนี้เขาเจ้าบ่ได้มางมหอยค่ะ เขาเจ้า โด้อยากออกกล้อง โด้ ยิ้มมึงโด้
เห็นเขาลงน้ำแล้วหาหม่องลงนี่นะบ่แม่นหยัง
อยากลงน้ำหาหม่องลงค่ะ
โอ้ย โอ้ย
กระโดดโลด กระโดดโลด อ่ะแม่
อย่าเด้
<laughs> แล่นไปไสล่ะ โด้ว่าบ่โดดเด้อ
ไปโดด
น้ำฮ้อน น้ำฮ้อนกระโดด
แต่ไม่ต้องก็ได้ เพราะวันนี้ตัวเกลี้ยงสะอาดวันนี้
แน่ใจเหรอ
นั่นน่ะ
จักหน่อยมันก็กระโดดคือเก่า มาปรับน้ำพุค่ะ บ่าวโทนมาปรับน้ำพุ
เออ นอนเลย พรุ่งนี้ก็กินยา
เพราะว่าเปิดน้ำต่อน้ำจากโซลาร์เซลล์
นะ
ไฟโซลาร์เซลล์ต่อน้ำเข้ามาที่นี่
น้องไม่สบายเลย
น้ำหลายแม่นบ่ เราก็ต้องมาปรับใหม่ค่ะ ทีมช่าง ปั้นบัว ปูนปั้นบัว กลับแล้วค่ะ เลิกงาน เก็บงานกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่พอสิมีน้ำเลยค่ะ มันต้องตก 3 มื้อ 3 คืนนะคะ มีแท้ นี่คือร่องรอยความเสียหายจากบักหอย หอยเชอรี่นะคะ กินบัวพ่อลุง เฮาสิเฮ็ดวิธีใดคะ เฮ็ดวิธีใดจั่งเฮาสิเอาบัวมาปลูกได้ แบบสวยงามค่ะ โดยหอยมันเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ แหน่ สภาพตะเหลือโตน สวยงามได้ไม่กี่วันเอง อุตส่าห์พากันไปมุดสานั้นมีแต่ขี้หมูเลยค่ะ น้ำขี้หมู เจ้าของสาแล้ววะ <laughs> พ่อลุงกับบ่าวโทนมุดน้ำขี้หมู เอาบัวนะคะ <coughs> งามๆ เลยค่ะ อยู่ในสานั้นงามๆ พอได้ปุ๋ย ธรรมชาติ น้ำเหม็น แต่ว่าบัวงามค่ะ เลยมาปรับน้ำพุ มันจะขึ้นบ่เนี่ย เฮาเปิดเนี่ย มันจะขึ้นบ่อาบัง ปรับให้มัน เพราะมันจมนะคะ เพราะว่าน้ำสูงขึ้น ถ้าบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ช่วงบ่ายๆ คือถ้ามีทีมช่างเพิ่นเปิดเพลง เฮาก็คือแบบ คือสิบอกให้เขาเซาเปิด เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน อันนี้ก็เกรงใจเพิ่นคือกัน ก็อยากให้ใจเขาใจเฮาค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานเมื่อย เพิ่นก็อยากฟังเพลงคือกันนะคะ ก็นานๆ ค่อยไปบอกเพิ่นก็ได้ค่ะ ช่วงสิเฮาอยากอัปเดต เฮาค่อยไปบอกนะคะ บ่แม่นเอะอะเอะอะก็สิบอกเขาเจ้า ถ่ายคลิปแหน่ เบาเพลงแหน่ก็เกรงใจเขาเจ้าคือกันค่ะ ใจเขาใจเฮาคือกันนะคะ เปิดเลยบ่ เฮาต้องเปิดทดลองบ่
เปิดเลย
ขึ้นมาก่อน ถ้าเปิดตอนอยู่ข้างล่างเนี่ย ระวังยืนยิงแข้วอยู่ในน้ำ <laughs> สักแงกๆ ไฟดูด <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวช่องป้าวันนี่บ่แน่ใกล้แล้วค่ะ บ่าวโทนอาจสิพาแม่เปิดช่องใหม่นะคะ คร้านรอแล้วค่ะ อยากให้ลาวได้ถ่าย อยากให้ลาวมีรายได้นะคะ อาจจะเปิดช่องใหม่ กับพ่อแม่พี่น้อง FC ก็คอยเข้าไปติดตามให้ลาวเด้อค่ะ ป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตองปูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง อีกช่องทีมหลังบ้านนะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณที่ซอยเบิ่งย้อนหลังให้นำ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้กำลังใจป้านาง เดี๋ยวป้านางจะเข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ ไปอ่านคอมเมนต์ให้นะคะ มีเวลา สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ